ជំរាបសួរលោកគ្រូអ្នកគ្រូនិងបងប្អូនជាទីស្រឡាញ់ទាំងអស់គ្នានាងខ្ញុំឈ្មោះអាសនានសុខសៃជាអ្នកគ្រូបង្រៀនមុខវិជ្ជាភាសាខ្មែរនៃវិទ្យាល័យប្រាសាទវិទ្យាឋានស្រុកប្រាសាទខេត្តសុរិន្ទថ្ងៃនេះអ្នកគ្រូនឹងមកបង្ហាញមុខវិជ្ជាភាសាខ្មែររឿងអីហ្នឹងតោះយើងទៅមើលสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณครูปลายทาง แล้วก็สวัสดีเด็กๆ ที่น่ารักทุกคนนะคะ ยังจำคุณครูได้ไหมคะ คุณครูชื่อคุณครูอัศวนันท์สุขใสหรือเรียกว่าคุณครูเอิงก็ได้ คุณครูเอิงสอนอยู่ที่โรงเรียนปราสาทวิทยาคารค่ะอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นี่เองนะคะ วันนี้คุณครูมานำเสนอบทเรียนภาษาเขมรเรื่อง พรมแดน ชายแดนแสนสนุกเอาละค่ะ ทีนี้เราไปดูซิว่าพรมแดนหรือชายแดนแสนสนุกนั้นมีอะไรกันบ้าง เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นคุณครูจะขออธิบายเกี่ยวกับพรมแดนชายแดนแสนสนุกก่อนนะคะว่าพรมแดนชายแดนจุดผ่านแดนต่างๆของประเทศไทยและประเทศกัมพูชานั้นมีแบบไหนบ้างมีกี่ประเภทนะคะ ประเภทแรกนะคะเขาเรียกว่าจุดผ่านแดนถาวร ซึ่งเป็นจุดที่ผ่านเข้าออกระหว่างคน2ประเทศนะคะ จุดผ่านแดนจะมีทั้งหมดอยู่4ประเภทนะคะ ประเภทที่1ก็คือจุดผ่านแดนถาวร จุดผ่านแดนถาวรเป็นจุดที่ตกลงกันระหว่าง2ประเทศนะคะ ใช้ระหว่าง2ประเทศนะคะ ใช้สัญจรระหว่างคน ยานพาหนะ หรือจะใช้เกี่ยวกับการเดินทางเข้าออกของบุคคลประเทศที่3 หรือเป็นจุดสากลนั่นเองนะคะ ประเภทที่2นะคะก็คือจุดผ่านแดนชั่วคราว จุดผ่านแดนชั่วคราวนี้จะเป็นจุดที่เปิดไว้เฉพาะกิจนะคะ จะเปิดเฉพาะกิจไม่ได้เปิดตลอดนะคะ มีเหตุจำเป็นถึงต้องเปิดค่ะ ส่วนประเภทที่3ก็คือจุดผ่อนปรนทางการค้า จุดผ่อนปรนทางการค้าจะเป็นใช้ในการ ส่งสินค้าแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างประเทศไทยและกัมพูชา2ประเทศนะคะ แล้วก็จุดที่สุดท้ายนะคะ จุดที่4นะคะเรียกว่าจุดผ่อนปรนพิเศษนะคะ จุดผ่อนปรนพิเศษนี้จะมีลักษณะคล้ายๆกับจุดผ่านแดนถาวรแต่จะยังไม่เปิดเป็นทางการนะคะ ต้องมี ข้อตกลงระหว่างรัฐบาลร่วมกันก่อนถึงจะเปิดเป็นจุดผ่านแดนถาวรได้เอาละค่ะทีนี้จุดผ่านแดนถาวรของประเทศไทยและกัมพูชามีด้วยกันทั้งหมดถึง7ด่านด้วยกัน7ด่านนะคะหนึ่งในนั้นคิดไว้เลยนะคิดไว้เลยว่ามันต้องมีจังหวัดเราแน่นอนเลยใช่ไหมคะมันต้องมีแน่นอนเลย จุดแรกนะคะจุดแรกนะคะ ก็คือจุดผ่านแดนของจังหวัดศรีสะเกษศรีสะเกษติดกับเขมรเคยได้ยินไหมศรีสะเกษติดกับเขมรเพลงสมัยครูเด็กน้อยมากเลยเพลงนี้นะคะต่อไปจังหวัดที่2ให้เดาสิศรีสะเกษและอะไร ติ๊กตักติ๊กตักไม่ยากก็คือจังหวัดสุรินทร์ถูกต้องจังหวัดเราเองนะคะจังหวัดสุรินทร์ต่อไปจังหวัดที่3จุดผ่านแดนที่3คือจังหวัดสระแก้วสระแก้วนะคะรู้จักไหมสระแก้วคิดไว้เดาไว้เลยนะว่าจุดผ่านแดนไหนนะคุ้นชื่อคิดเอาไว้เลยนะคะต่อไปจังหวัดที่4คือ อะไรลูกจันทบุรี จันทบุรีมีด่านอะไรบ้างคิดเอาไว้เลยนะติ๊กตอกติ๊กตอกเอาไว้ในใจเลยต่อไปจุดที่5จังหวัดตราดนะคะจังหวัดตราดเป็น จุดสุดท้ายของเรื่องจุดผ่านแดนถาวรที่เราจะเรียนรู้กันนะคะต่อไปทีนี้ลองมาดูซิว่าจุดผ่านแดนแต่ละที่เขามีชื่อเรียกอะไรบ้างแล้วนักเรียนจะคุ้นหรือเปล่าดูนะดูนะจุดที่1จังหวัดศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษอยู่ช่องอะไรช่องสะงามดูที่สไลด์นะคะดูที่สไลด์ที่คุณครูนำเสนอบนหน้าจอนะคะอย่าเพิ่งคุยกันนะดูก่อนดูก่อน อำเภอช่องสะงำก็คืออำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษไหนใครเคยไปวัดหลวงปู่สวง เขียวเคยไปไหมเขียว ใช่แล้วค่ะอยู่ใกล้ๆวัดหลวงปู่สวงแล้วก็ใกล้จุดชมวิวพญา กูปรีใช่ไหมคะเป็นจุดตรงนั้นเลยช่องสงามนักเรียนปุ๊บไปแป๊บเดียวนะคะขึ้นเขาสวยมากเลยช่องสงามนะคะช่องสงามจะอยู่กับฝั่งตรงข้ามฝั่งกัมพูชาจะเรียกว่าช่องจวมไม่ใช่ช่องจอมนะอย่าลงกันนะอย่าลงกันนะช่องจวมกับช่องสงามจะเป็นช่องที่อยู่ตรงข้ามกันนะคะต่อไปค่ะจังหวัดสุรินทร์จังหวัดของเราจังหวัดสุรินทร์นะคะมีช่อง จุดผ่านแดนถาวรเรียกว่าด่านช่องจอมใครเคยไปช่องจอมยกมือให้คุณครูดูหน่อยอายาแสดงว่าเคยไปเกือบทุกคนเลยนะคะช่องจอมไปยากไหมไม่ยากนั่งรถตู้จากสุรินทร์ไปช่องจอมนี่60 บาทแต่ตอนนี้รถตู้ปิดด่านปิดนะคะอย่าเพิ่งไปแต่ตอนนี้เขากำลังจะประชุมจะเปิดแล้วนะคะยังไม่เปิดนะนักเรียนไม่ต้องไปนะคะไปเที่ยวใน ตลาดก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปถึงด่านพรมแดนเดี๋ยวจะโดนจับเนาะเพราะเขาไม่ให้ไปถึงนั่นนะคะทีนี้ด่านช่องจอมอยู่อำเภอกาบเชิงไม่ใช่อำเภอพนมดงรักนะอำเภอพนมดงรักติดชายแดนก็จริงแต่ช่องจอมอยู่ที่กาบเชิงแล้วก็ช่องจอมอยู่กาบเชิงตรงข้ามกับด่าน เจราะโอสมัจหรือโอสเมดนั่นเองนะคะ ช่องจอมกับโอสเมดอยู่ตรงข้ามกัน อยู่ที่กรุงสำโรงจังหวัดอุดรมีชัย กรุงสำโรงเทียบเท่ากับอำเภอนะคะ เพราะฉะนั้นพูดง่ายก็คือเหมือนอำเภอสำโรงจังหวัดอุดรมีชัยนะคะ ต่อไปค่ะ จังหวัดสระแก้วสระแก้วมีตั้ง2ด่านด้วยกันแน่ เมื่อกี้คุณครูบอกว่ามีจุดผ่านแดนกี่อย่างนะกี่ที่นะ7ใช่ไหม แต่ตอนนี้เราไป2แล้วสระแก้วเป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีจุดผ่านแดนถึง2ที่ด้วยกัน จุดผ่านแดนที่1เรียกว่าบ้านคลองลึก บ้านคลองลึกอยู่ที่อรัญญประเทศ ที่นักเรียนชอบเรียกโรงเกลือโรงเกลือโรงเกลือน่ะ อันนี้แหละบ้านคลองลึกก็คือ โรงเกลือหรือที่เราชอบเรียกว่าโรงเกลือนั่นแหละอยู่ที่อารัญนะคะ บ้านคลองลึกจะอยู่กับ ตรงข้ามกับจุดผ่านแดนปอยเปตของกัมพูชานะคะ ที่เราจะชอบบอกว่าไปไหนไปปอยเปตไปปอยเปตปอยเปตก็คือที่นี่แหละค่ะ อยู่ที่ติดกันกับคลองลึกหรืออรัญญประเทศนี่แหละค่ะ อยู่ที่กรุงปอยเปตเมื่อกี้กรุงครูบอกไปแล้วกรุงเทียบเท่ากับอำเภอใช่ไหมคะ แต่จังหวัดเขาคือจังหวัดบันเตียเมียนเจยนะคะบันเตียเมียนเจยนะคะ อยู่ที่ปอยเปตนั่นเอง ต่อไปด่านที่2ของสระแก้วคืออะไร นี่มาแล้ว ด่านที่2ของสระแก้วก็คือด่านบ้านเขาดิน บ้านเขาดินอยู่คลองหาดจังหวัดสระแก้วนะคะ สังเกตว่าจะอยู่กับคนละอำเภอเมื่อกี้อารัญใช่ไหมอันนี้อยู่คลองหาดแล้วก็อยู่ตรงข้ามกับพรมแดนพนมไดนะพนมดินเห็นไหมภาษาเขมรก็พนมไดอยู่อำเภอสำเภาลูนจังหวัดพระตะบองนะคะ ด่านคลองลึกหรือด่านปอยเปตนะคะ จะเป็นด่านที่ใหญ่ที่สุด ระหว่างช่องจุดผ่านแดนถาวรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศก็คือด่านบ้านคลองลึกแล้วก็ด่านปอยเปตนี่นะคะจะเป็นจุดที่ใหญ่ที่สุดอย่าลืมนะ จุดที่ใหญ่ที่สุดเลยอยู่ที่จังหวัดสระแก้วนะคะ จะมีคนเข้าคนออกเยอะมาก มีสินค้ารถราต่างๆ รูปนะคะ นักเรียนดูได้จากรูปที่คุณครูแปะเอาไว้ในสไลด์ได้เลยนะคะ ส่วนด่านบ้านเขาดินจะเป็นด่านเล็กๆนะคะ อยู่จังหวัดสระแก้วด้วยกันก็จริง แต่ว่ามันอยู่คนละอำเภอนะคะ เนื่องด้วยว่าจังหวัดสระแก้วเนี่ยเป็นจังหวัดที่ ติดกับเมืองหลักๆของกัมพูชาหลายๆเมือง จึงทำให้มีด่านเกิดขึ้นถึง2ด่านนะคะ อ่ะต่อไปมาดูจันทบุรี จันทบุรีมี2ด่านเหมือนกัน ด่านที่1เรียกว่าด่านบ้านแหลม ด่านบ้านแหลมอยู่อำเภอโป่งน้ำร้อนจันทบุรีตรงข้ามกับด่านโดงแน่โดงคืออะไรโดง เขียวโดงคืออะไรลูก มะพร้าวถูกต้องเก่งมากโดงคือมะพร้าวอยู่กับอำเภอกอมเรียงจังหวัดพระตะบองเมื่อกี้ก็พระตะบองเหมือนกันใช่ไหมแสดงว่าพระตะบองนี่ก็ยาวเหมือนกันเลยนะคะยาวและทีนี้ด่านบ้านแหลมอยู่โป่งน้ำร้อนตรงข้ามกับด่านโด่งนักเรียนดูได้จากรูปภาพนะคะต่อไปด่านต่อไปคือด่านบ้านผักกาด ด่านบ้านผักกาดอยู่โป่งน้ำร้อนเหมือนกันเอ้าเมื่อกี้ยังว่าอารันมันอย่างน้อยมันอยู่คนละอำเภอเนาะครูอันนี้ทำไมมันอยู่อำเภอเดียวกันเหรอครูอำเภอเดียวกันก็จริงแต่ นักเรียนไปดูฝั่งกัมพูชาสิลูกเป็นยังไงคนละอำเภอคนละจังหวัดเลยใช่ไหมคนละอำเภอคนละจังหวัดเพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องมีลักษณะคล้ายกันกับไทยเมื่อกี้แหละก็คือมันอยู่อำเภอเดียวกันก็จริงจังหวัดเดียวกันก็จริงแต่ความเขาเรียกอะไรความสะดวกในการที่จะเดินทางส่งสินค้าเนื่องจากกัมพูชา จันทบุรีแล้วก็สระแก้วเป็นเมืองหลักที่เชื่อมต่อระหว่างสองประเทศเป็นเมืองหลักระหว่างเมืองหลักกับเมืองหลักเชื่อมต่อกันทำให้ต้องมีด่านเกิดขึ้นถึง2ด่านนะคะอย่าลืมนะด่านบ้านแหลมอยู่ตรงข้ามกับด่านโดงอยู่แล้วก็ด่านบ้านผักกาดอยู่ตรงข้ามกับด่านปรมนะคะ ด่านบ้านผักกาดจะเป็นด่านเล็กๆไม่ค่อยใหญ่นะคะอยู่ไม่ห่างกันมากนะคะต่อไปค่ะด่านสุดท้ายด่านที่7ก็คืออยู่จังหวัดตราดนะจ๊ะไม่ใช่ตลาดนะตราดดูปากคุณครูนะคะตราดจ้าอ่ะด่านตราดโอ้ยครูพูดผิดจังหวัดตราดอยู่ด่านบ้านหาดเล็กไม่ใช่หาดใหญ่หาดใหญ่อยู่ไหนหาดใหญ่อยู่สงขลาไม่ใช่นะลูกอันนี้หาดเล็กนะคะแต่อำเภอคลองใหญ่อย่าสับสนนะ หาดเล็กอำเภอคลองใหญ่หาดใหญ่ สงขลาลูกไม่ใช่ตราดนะคะบ้านหาดเล็กอยู่ตรงข้ามกับด่านจำเยียมจำเยียมนะคะจำเยียม ก็คือหาดเล็กจำเยียมส่วนจังหวัดตราดก็คือตรงข้ามกับจังหวัดเกาะกงหรืออำเภอมณฑลสีมาจังหวัดเกาะกงนั่นเองค่ะเป็นด่านเล็กๆนะคะไม่ใหญ่มากนะคะเกาะกงจะเป็นลักษณะของการที่จะต้องนั่งตอนนี้มีสะพานข้ามแม่น้ำแต่เดิมเป็นผืนแผ่นดินนี่แหละค่ะแต่น้ำท่วมดินช่วงหนึ่งนะคะก็เลยทำให้เกิดเป็นเกาะแล้วก็ ทำให้สัญจรไม่ได้ต้องนั่งเรือข้ามไปช่วงหนึ่งนะนานมากแล้วตั้งแต่สมัยครูเด็กๆนะคะแล้วก็ตอนนี้ไทยนะคะได้สร้างสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชาแต่เดิมเป็นเส้นที่ยาวที่สุดในกัมพูชาเลยนะคะแต่ทุกวันนี้ทำลายสถิติไปแล้วมีสะพานที่ทำลายสถิติไปแล้วแต่ก็ยังคงมีอยู่นะคะสะพานนี้นะคะอ่ะทีนี้ ลองมาดูแบบฝึกหัดท้ายบทกันแบบฝึกหัดท้ายบทคุณครูให้ไม่ยากไม่ยากหรือเปล่าลองดูนะลองคุยกันกับเพื่อนๆดูให้นักเรียนนะคะวาดแผนที่จากโรงเรียนของเราไปยังจุดผ่านแดนไทยกัมพูชาที่ใกล้นักเรียนที่สุดนะคะอาจจะไม่ต้องละเอียดละออมากบอกแค่ว่าอ้อไปถึงตรงไหนเลี้ยวตรงไหนแค่นั้นพอไม่ต้องแบบโอ๊ยออกจากซอยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันยากไปลูกเอาแค่พอประมาณสวยงามแล้วก็ระบายสีให้สวยงามอย่างน้อยบอกครูหน่อยว่าเอ๊ะเราไปชายแดนเราไปทำอะไรไปซื้อมะม่วงหรือเปล่าไปซื้อจักรยานหรือเปล่าไปซื้อผ้าห่มหรือเปล่าลองบอกครูหน่อยสิคะว่า ไปแล้วนักเรียนซื้ออะไรหรือเคยไปจุดผ่านแดนที่ไหนแล้วนักเรียนประทับใจนะคะเดี๋ยวคุณครูจะฝากแบบฝึกหัดท้ายบทให้เอาไว้นะคะรบกวนคุณครูปลายทางช่วยแนะนำนักเรียนแล้วก็ช่วยชี้แจงนักเรียนในส่วนตรงนี้ด้วยนะคะ เอาละค่ะสุดท้ายนี้คุณครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าเรื่องพรมแดน ชายแดนแสนสนุกจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะคะในด้านต่างๆแล้วก็ขอขอบคุณคุณครู ปลายทางที่ช่วยควบคุมนักเรียนดูแลนักเรียนแล้วก็ขอขอบคุณนักเรียนที่อุตส่าห์นั่งตั้งใจฟังคุณครูสอนเป็นอย่างดีเลยในครั้งนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะขออนุญาต ลาไปก่อนแล้วก็จะกลับมาพบกับนักเรียนในบทเรียนเรื่องอะไรนั้นรอติดตามชมตอนต่อไปเลยค่ะวันนี้เนี่ยครูบายบายจุมเรียบเลียจ้า